การจะหาโน้ตบุ๊กมาใช้งานสักเครื่องหนึ่งนั้น คุณอาจจะต้องกังวลทั้งในเรื่องของงบประมาณที่มันบานปลาย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีฟังก์ชันที่มันตอบโจทย์การใช้งานหรือเปล่า วันนี้ผมมีโน้ตบุ๊กสเปคแรง Core i5 มาแนะนำ Fujitsu LifeBook TL1 Core i5 แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กตัวเล็กน่ารัก น้ำหนักเบา เหมาะกับการพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ แถมยังเป็นได้ทั้งแท็บเล็ตและก็โน้ตบุ๊กในตัวเดียวกัน เพราะสามารถใส่ซิมการ์ดให้คุณใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างอิสระ แม้จะอยู่ในที่ที่ไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ก็ตาม ด้วยความแรงของ CPU Core i5 ไม่ว่าจะใช้ทำงานเอกสารหรือจะเล่น Facebook Line YouTube รวมไปถึงโปรแกรมกราฟิกอย่าง Photoshop ก็ใช้งานได้สบายๆ มาดูกันที่ฟังก์ชันแรกกันก่อนเลยครับ นี่หน้าจอสามารถหมุนได้ 180 องศา และยังพับลงมาเป็นแท็บเล็ตได้สำหรับปุ่ม power นะครับ และปุ่มเปิดปิดสัญญาณ Wi-Fi เพื่อการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนั้นจะอยู่ที่มุมขวาล่างของหน้าจอนะครับ ซึ่งด้วยฟังก์ชัน Wi-Fi Built-in นี้จะทำให้เราสามารถสะท้อนหรือ Mirror หน้าจอจากหน้าจอโน้ตบุ๊กไปยังหน้าจอทีวีของเราได้ เพียงแค่ผ่านอุปกรณ์เสริมเพียงแค่นี้ครับ แบบนี้ไม่พอครับ เจ้า Fujitsu LifeBook TL1 Core i5 ตัวนี้ยังมีปากกาที่จะช่วยให้เราเขียน วาดหรือบันทึกข้อมูลต่างๆ ได้ง่ายและสะดวกขึ้น หรือจะใช้นิ้วสัมผัสแบบนี้ก็ยังได้ครับ ยังไม่หมดนะครับ เห็นตัวเล็กๆ แบบนี้ Fujitsu LifeBook TL1 Core i5 ยังมีบลูทูธเพื่อการเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบไร้สาย อย่างเช่นลำโพงหรือหูฟังบลูทูธอีกด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาออกแบบการใช้งานมาเพื่อให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายจริงๆเลยครับ ในส่วนของพอร์ตต่างๆนะครับ ก็มีมาครบจริงๆครับ มาเริ่มดูกันที่ด้านขวาก่อนเลย ด้านนี้จะมีช่องเสียบ USB 2 ช่องนะครับ มีช่องเสียบหูฟัง 1 ช่อง แล้วก็มีช่องเสียบไมค์อีก 1 ช่องนะครับ ที่ด้านหลังมีพอร์ตเชื่อมต่อสายแบบ VGA ที่จะช่วยให้เรานำภาพขึ้นจอโปรเจคเตอร์ได้นะครับ พร้อมช่องเสียบ USB อีก 1 ช่อง และช่องเสียบสาย LAN เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ส่วนด้านซ้ายจะเป็นช่องเสียบสายชาร์จครับ เห็นไหมครับว่า Fujitsu LifeBook TL1 Core i5 ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วขนาดไหนทำได้ทั้งใส่ซิมการ์ดเพื่อเล่นอินเทอร์เน็ต วิดีโอคอล เชื่อมต่ออุปกรณ์ไร้สาย จด short note หรือแม้กระทั่งแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop ก็ทำได้อย่างสบาย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ Fujitsu LifeBook TL1 Core i5 ตัวนี้ยังสามารถเพิ่มแรมได้สูงสุดถึง 8 GB เพื่อใช้เล่นเกมอย่าง PUBG หรือ ROV ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ผมว่าคลิปนี้คงจะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจที่จะเลือกโน้ตบุ๊กดีๆ ไว้ใช้สักเครื่องได้นะครับ